ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับดาวประจำตัวของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวอาทิตย์นั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของวินาศมันก็อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์เองอาจจะเจอกับจุดภาวะอึดอัดกดดันไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ในการดำเนินชีวิตในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับเพราะช่วงจังหวะตรงนี้เขาเรียกว่าดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในเรือนวินาศมันก็อาจจะทำให้คุณเองรู้สึกติดติดขัดขัดเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองแต่เนื่องจากว่าดาวศุกร์นะครับก็ยังมีเกณฑ์การกุมตัวของคุณอยู่มันก็ยังเป็นจุดของการที่คุณเองก็ยังมีอะไรที่มันเป็นการช่วยเหลือการเกื้อกูลให้คุณประสบความสำเร็จได้อยู่เช่นเดียวกัน มันก็ยังดีครับที่พลังงานของดาวศุกร์ก็ยังให้คุณแก่ชะตาอยู่นั่นเอง และอิทธิพลของดาวศุกร์เองนะครับก็ถือว่ามาจากภพเรือนที่ดีเช่นเดียวกันครับทั้งมาจากงานและก็สหชะก็ซึ่งถือว่าจะเป็นจุดของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณได้ดีอยู่นั่นเองแต่เนื่องจากว่าเหมือนที่บอกไปดาวประจำตัวอยู่ในวินาศมันก็อาจจะทำให้คุณเองอาจจะมีอุปสรรคภาระเกิดขึ้นนิดหน่อยนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมในเวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีดาวอาทิตย์ของคุณนะครับก็จะทำการโยกย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของตัวเองเท่ากับว่านับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาเป็นต้นไปเรื่องราวของชีวิตของชาวราศีสิงห์จะมีจุดของการลงตัวขึ้นมีรูปแบบของชีวิตที่มั่นคงขึ้นอย่างชัดเจน มันเป็นลักษณะของพลังงานไฟพลังงานกายที่จะถูกขับเคลื่อนให้คุณเองมีความสำเร็จเกิดขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนั่นเอง ทำให้ชีวิตของชาวราศีสิงห์จะเริ่มพบเจอกับโอกาสที่ดีๆแล้วก็จะเป็นเส้นทางของการสรรสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จและก็มีความมั่นคงตามมาเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นครับชาวราศีสิงห์ก็ต้องอดทนรอนิดนึงนะครับหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ก็จะเริ่มมีจุดของการที่จะดีขึ้นมั่นคงขึ้นสำเร็จมากขึ้นตามลำดับเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้ามาทับตัวของคุณแบบนี้เท่ากับว่ากรรมะหรือการงานหล่นทับตัวทำให้คุณเองชาวราศีสิงห์นะครับจะมีรูปแบบของการที่จะโฟกัสไปเกี่ยวข้องกันกับความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีมากๆการงานจะมีความราบรื่นดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับทำให้คุณเองก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานและธุรกิจของคุณเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวโดยเฉพาะหลังจากที่ดาวประจำตัวของคุณเริ่มแข็งแรงขึ้นในวันที่สิบเจ็ดนั่นเองซึ่งถือว่านะครับในเรื่องราวของการงานก็จะมีความสำเร็จรออยู่เพราะไม่เพียงแค่นั้นนะครับเมื่อมาดูในเรือนของกัมมะหรือเรือนการงานของคุณก็มีทั้งดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในเรือนของงานดาวอังคารเองก็ยังโคจรอยู่ในเรือนงานเช่นเดียวกัน อังคารมาจากภพสุภะภพสุภะคือความสำเร็จความสำเร็จที่อยู่ในเรือนงานเขาเรียกว่าเรื่องการงานของคุณมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเอง พฤหัสเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะครับเพราะมันเปรียบเสมือนกับพลังงานชีวิตด้านบวกและก็รวมถึงปุตตะการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับธุรกิจและก็การงานของคุณได้ด้วยเท่ากับว่าชาวราศีสิงห์เองนะครับถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่เริ่มธุรกิจใหม่หรือหาโอกาสในการสมัครงานใหม่หรือเกี่ยวกับการร้องขอเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องราวของธุรกิจและการงานแล้วล่ะก็ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆในการสร้างสรรค์ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้จากนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจและการงานของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเพราะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีก็ยังติดตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อีกด้วยเมื่อองค์เกณฑ์อยู่ในงานก็ถือว่างานจะส่งผลรับความสำเร็จเกิดขึ้นอังคารเองก็องค์เกณฑ์อีกเช่นเดียวกันองค์เกณฑ์นะครับสองดวงอยู่ในเรือนการงานแบบนี้เท่ากับว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีสิงห์นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนะครับก็ถือว่าเป็นดาวพุธนั่นเองครับฉะนั้นการที่ดาวพุธของคุณยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของวินาศเท่ากับว่าการเงินของคุณแม้จะมีจุดของการขับเคลื่อนที่ดีอยู่แต่มันก็จะเป็นลักษณะของการเงินที่เก็บไม่ค่อยได้หรือเรียกว่ามีเงินเข้ามาเยอะก็จริงทำเงินเยอะก็จริงนะครับเพราะว่างานดีแต่เพียงแค่ว่าเมื่อมีเงินเข้ามาแล้วก็จะมีจุดร่อยจุดหลอจุดจ่ายออกไปเกิดขึ้นทำให้การเงินของคุณจะมีจุดของการเก็บไม่ค่อยอยู่เกิดขึ้นนั่นเองแต่ก็ยังดีครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีดาวศุกร์นะครับก็จะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปสู่ในเรือนเงินก็ถือว่าดาวศุกร์ก็ยังเป็นแรงกระตุ้นในการที่จะส่งผลลัพธ์ความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินได้อยู่มีลู่ทางและก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันมันก็เลยทำให้คุณเองนะครับอาจจะมีเรื่องราวของการเงินที่เริ่มขยับได้ดีขึ้นหลังจากในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองเพราะฉะนั้นการเงินในเดือนนี้ถือว่ายังมีการเงินที่จะเป็นรายรับเข้ามาได้เยอะอยู่นะครับมีรูปแบบของรายรับที่ดีเลยทีเดียวแต่รายจ่ายก็เยอะขึ้นตามลำดับเช่นเดียวกันจะเริ่มดีขึ้นกับคลี่คลายสถานการณ์ที่แย่ๆได้หลังจากปลายเดือนก็คือหลังจาก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวราหูการที่ดาวราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ครองของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของมรณะเท่ากับว่าชาวราศีสิงห์เองอาจจะต้องเจอเกี่ยวกับสถานการณ์ความอึดอัดความกดดันความไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่กับการดำเนินชีวิตในเรื่องราวเกี่ยวกับรักเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีสิงห์อาจจะต้องพบเจอเกี่ยวกับอุปสรรคภาระปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ก็ยังดีครับที่เรียกว่าก่อนหน้านั้นดาวศุกร์ก็ยังมากุมตัวของคุณอยู่มันก็ยังเป็นทิศทางที่ยังพอหาความสุขได้บ้างหรือยังมีรูปราวของการที่จะสรรสร้างความรู้สึกว่าคุณเองก็มีความสุขกับความรักได้อยู่เช่นเดียวกันแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังมีจุดของความเป็นมรณะเสาก็ยังอยู่ในเรือนคู่ครองมันก็ยังเป็นการลงตัวไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นั่นเอง สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับหรือคนที่ยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้ที่คุณจะสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จเกี่ยวกับการได้รับความสุขเกิดขึ้นกับการดำเนินชีวิตคู่ถึงแม้ว่าคู่ที่เข้ามาอาจจะยังมีความไม่มั่นคงอยู่แต่มันก็จะสามารถทำให้คุณก็พอมีความสุขกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้สุขกุมตัวแบบนี้ยิ่งรออาทิตย์ย้ายเข้ามาหลังจากสิบเจ็ดยิ่งจะเป็นจุดจังหวะที่เรียกได้ว่าชาวราศีสิงห์จะมีเสน่ห์ในเรื่องราวของตัวเองเป็นอย่างดีทำให้คนนะครับจะเข้ามาชอบพอคุณเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวทำให้คุณเองก็จะมีจุดของการลงตัวเกี่ยวกับนะครับในเรื่องของความรักที่จะดำเนินชีวิตแบบแบบมีความสุขระหว่างคุณกับคู่รักเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้คนที่ยังไม่มีแฟนดีเลยทีเดียวครับที่คุณจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับในเดือนนี้แต่โดยภาพรวมเองก็ยังมีจุดของการห่างเหินกันอยู่หรือไม่ค่อยลงล็อกไม่ค่อยลงรอยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะครับดูยากๆสักหน่อยแต่สุดท้ายภาพรวมแล้วก็ยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่ก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้อยู่มีเรื่องราวของการเงินที่อาจจะยังไม่ค่อยดีนักแต่ก็ยังมีเรื่องราวของการเงินที่ยังมีรายรับที่ดีอยู่เช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็มีเรื่องราวของความสุขที่คุณจะรู้สึกดีขึ้นคนมีคู่อยู่แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมครับแต่ก็ยังมีเป็นภาพรวมใหญ่ๆที่อาจจะยังคิดเครียดกันอยู่เหมือนกันฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะยังขลุกขลุกคลักคละไม่ค่อยอยู่ในทิศทางที่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่เนื่องจากว่าดาวประจำตัวแข็งแรงเป็นเกษตรแบบนี้อย่างน้อยๆนะครับก็เอาอยู่ในทุกสถานการณ์ที่เป็นภาระอุปสรรคและปัญหาอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณนะครับก็ถือว่าจะเริ่มดีขึ้นคลี่คลายขึ้นกับสถานการณ์ที่แย่ๆหลังจากในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายแล้วก็เป็นบวกขึ้นนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็ง กุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ